วันนี้ทำขนมถังแตกกินกันครับลองทำดูนะครับครั้งแรกนะครับ ก็นี่นะครับมีน้ำตาลคลุกงา มีมะพร้าวแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำมัน แบบพิมพ์นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะสำเร็จไหมครับวันนี้ ร่วม ดำเนินรายการกับน้องนิ่มนะครับเดี๋ยวน้องนิ่มเป็นคนทำวันนี้
เออผมจะ ตรงต่ำ
เอาแล้วนะครับวันนี้น้องนิ่มลงมือก่อนนะครับถาดแรก
เอากลาง
นะครับจะได้ไหมจะแค่ออกไหมนะครับเพราะว่ามันเป็นพิมพ์ใหม่ด้วยนะครับ
เอาไปหยอดใส่อีกที ปิดฟ้าปิดฟ้า ยัง
อันนี้แผ่นแรกนะครับเป็นแผ่นแรกนะครับแต่ว่าเรายังไม่เอานะครับก็ล้างพิมพ์ก่อนนะครับเพราะว่าพิมพ์มันจะเปื้อนมันจะดำนะครับแล้วก็จะติดด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยๆเลือกก่อน อันนี้ก็ถือว่าหัดทำนะครับยังทำไม่เป็นไม่เก่งนะครับเดี๋ยวว่า ลอกพิมพ์ก่อนครับโอเคนะครับ ครับพอได้แล้ว แผ่นแรกคือมันเป็นแผ่นแรกของพิมพ์นะครับมันก็จะดำๆหน่อยนะครับทีนี้ก็เลย เราต้องไม่เอาครับแผ่นแรกครับ
โอเคยัง
เหมือนทำความสะอาดมันครับ เดี๋ยวลองแผ่นที่สองกันละ นะครับ สำเร็จหรือไม่นะครับเดี๋ยวติดตามชมต่อ อันนี้ก็วันนี้ก็ลองทำกันครับลองหัดทำแล้วก็ ทำขายนะครับ โอเคนะครับ
ติด
เอาแล้วนะครับ เสร็จอันแรกหนึ่งอันนะครับบรรลุวัตถุประสงค์นะครับพอใช้ได้ครับ หรือเดี๋ยวเริ่มทำตัวใหม่ อันนี้เป็นแผ่นที่2นะครับ อันนี้จะเป็น ฝีโดยฝีมือกำกับของน้องนิ่ม เดี๋ยว ก็ลุก
เอาอะไร
สวยงามมากครับโรยน้ำตาลนะครับ ก็เป็นของเล่นที่สนุกของลูกแหละครับ วันนี้ ให้ไปขายจริงๆที่ตลาดไม่นักไม่ยักกะไปวันนี้ แคะครับแคะโอ้ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ใหม่ครับ ต้องค่อยๆแงะครับ ค่อยๆงัดนะฮะ ครับเอาแล้วนะครับ เดี๋ยวทำต่อครับ